จะบอกว่าสวยมากน้องปายอะครับ น่ารักมากขาวมากหุ่นดีมาก รีวิวนุกหน่อย หล่อครับจริง พี่ไม่สู้นะ นุกมันหล่ออ่ะ เขามีเสน่ห์อ่ะ เป็นผู้ชายด้วยกันยังมองว่าน้องมีเสน่ห์เลยอ่ะเคย feel ประมาณว่าเฮ้ยทำไมผู้ชายคนนี้มันแลดูมีเสน่ห์จังวะมันดูน่ามองเขาเรียกดูน่ามอง เนาะ นะครับ ตัวหอมมากนะสองคนเนี้ยจริงๆอยู่ใกล้ตลอดเลยพี่อ่ะ มันหอมอะไรวะอย่างเงี้ย เพราะว่ารู้ไหมว่า ครั้งก่อนพี่ไลฟ์สดสินค้าใช่ไหมแล้วพี่เล่นเกมก็คือว่าให้น้องเซ็นเสื้อสดตัวที่น้องใส่อ่ะ แล้วน้องสองคนมันถอดเสื้อให้พี่เพื่อจะกลับเอาไปให้ FC อะครับ ที่คนที่ร่วมกิจกรรมมาเนาะ เฮ้ยตัวมันหอมดีอะ <laughs> จริงสองคนแล้วตัวหอมมาก เคยไปในผับไหมล่ะแบบว่าเดินผ่านแบบมีผู้หญิงเดินผ่านหรือผู้ชายเดินผ่านแบบแล้วกลิ่นหอมๆมันมาเราจะมองอย่างเงี้ยหันหลังไปมองอย่างเงี้ยเลยอะ